อยากเย็ดหี
You have defeated an enemy.
รู้จักชื่อท่าใหม่หรือเปล่าเออไม่แล้วเปล่าจิ้งชงจิ้งฉุบไม่เอาไม่เอาไม่เอามันมันเก่าไปเฮียโอ้จะปู้ชัดดาวโอ้ยกูตายเลยเฮียเอ้ยไปปุ๊บโอ้เจ้าเฮ้ยบัดบัดบัดมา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 โอ้เจ้าโอ้เจ้าอยากเย็ดหี
You have defeated an enemy.
โง่ไอ้โง่นี่แน่
Enemy.
อยากเย็ดหี นี่แน่
Double kill.
ไม่รอดหรอกบอกเลยโอ้ยไม่ทำอะไรอะทำอะไรอะอยากเย็ดหี
Ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยอยากเย็ดหี ไม่รอดเฮ้ยเฮ้ยไม่รอดแล้วกูอะเกมไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแพ้ไอ้สัตว์ไอ้ควยอุตส่าห์ได้ป่าทั้งทีเอา
Destroyed.
เอา
Executed.
เอา เอา
Enemy has been defeated.
เอาเอาพี่รักกันนะดู ไม่ด่าเองนะเหี้ย อย่าประมาทนะจ๊ะน้องๆเดี๋ยวมึงจะเจอพลังของเน้นไว้ โง่เหี้ย